สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในการติดตั้ง Application นะครับบนเครื่อง Macintosh หรือเครื่อง Mac หรือคอมพิวเตอร์ของทาง Apple เพื่อช่วยในการไลฟ์ตามโครงสร้างที่ผมเคยพูดไปแล้ว ที่เห็นณตอนนี้เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ Application ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Streamlabs OBS นะครับก็ใช้งานเหมือนกับตัว OBS ธรรมดา แต่มันจะมีลูกเล่นเยอะกว่าแค่นั้นเอง เราจะเข้ามาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ แล้วก็คลิกที่เมนูดาวน์โหลด จากนั้นตัวเครื่อง Mac เองก็จะมีตัวหน้าต่างฟ้องขึ้นมา เราก็คลิกที่ allow เลยนะครับ เราสามารถดูสถานะการดาวน์โหลดที่มุมขวาบนนะลองเอาเมาส์ไปคลิกดูนะครับ มันก็จะมีสถานะว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมีขนาดเท่าไหร่ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นสถานะที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเราก็เปิด Finder ขึ้นมานะครับไปที่ดาวน์โหลด ไฟล์ที่เราได้มานี้เป็นไฟล์นามสกุล .dmg ก็คือไฟล์จำลอง DVD นั่นเอง อย่าลืมนะครับ ผมเคยสอนแล้วนะครับในการติดตั้งแอปบนเครื่อง Mac ที่ไม่ได้อยู่ใน Apple Store ก็คือเราจะมาติดตั้งเองเหมือนนะคลิปนี้นะครับ ต้องไปเช็คที่อะไรนะครับ System Preference นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ Security Privacy แล้วเราก็ต้องมาเช็คดูนะครับว่ามันเป็นไปตามลูกศรที่ผมชี้หรือเปล่านะครับ ให้เลือกที่ App Store and Identify Developers เมื่อเราเช็คเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่ Finder นะครับ มาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลด แล้วก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เราก็คลิก Agree ไป ตัว macOS นะครับก็จะระเบิดไฟล์นี้ให้ดูเหมือนว่าเราใส่แผ่น DVD ลงไปในเครื่อง เมื่อมันระเบิดไฟล์เสร็จนะครับ สังเกตที่จอของเราที่ Desktop นะครับ มันก็จะมีเป็นไอคอนของ Streamlabs OBS เป็น Drive DVD ขึ้นมา หรือสังเกตที่ตัว Finder ที่ sidebar นะครับ หรือมันก็จะมีหน้าต่างของ Finder เล็กๆขึ้นมา มี 2 ไอคอนนะครับ ไอคอนของตัว Application ก็คือตัว Streamlabs OBS แล้วก็โฟลเดอร์ของ Application จากนั้นนะครับเราก็ลากตัวไอคอนของ Streamlabs OBS ไปที่โฟลเดอร์ของ Application ได้เลย แล้วก็จะมีสถานะการคัดลอกตัว Application นี้มาไว้ที่เครื่องของเรา เมื่อมันคัดลอกเสร็จสถานะนี้ก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็เปิด Launchpad ขึ้นมาตามที่ผมเคยสอนการใช้เครื่อง MacBook ใช่ไหมครับ ก็ใช้ 4 นิ้วขยุมที่ Trackpad หรือจะมาที่คลิกตัวไอคอนที่อยู่ตรง Dock นี้ก็ได้ ตัวไอคอนของ Stream OBS แต่ละเวอร์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่าไปใส่ใจนะครับ ขอให้เป็นแอปนี้ก็พอ เราจะกลับมาที่หน้าจอปกติโดยคลิกพื้นที่ว่างๆนะครับ เราจะถอดตัว DVD จำลองออกจากตัวเครื่องเรา แล้วก็คลิกขวาที่ไอคอน Stream OBS ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนู eject ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเราต้องเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ภายนอก เพราะปัจจุบันนี้มันอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อินเทอร์เน็ตมันก็เร็วแล้ว ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ลบทิ้งไปเลย เดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวแอป Streamlabs OBS ขึ้นมาพร้อมกันนะครับ โดยเปิด Launchpad ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ไอคอน Streamlabs OBS สถานะตัวนี้จะขึ้นมาแค่ครั้งแรกที่เราเปิด ครั้งต่อไปก็จะไม่ขึ้นมา แล้วก็สถานะตัวนี้ก็เหมือนกัน จากนั้นเราก็คลิกคำว่า Open เลยนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างของตัว Streamlabs OBS ขึ้นมา มันก็จะมีสถานะพูดถึงไมค์นะครับ เราต้องการใช้ไหมคลิกโอเคไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มทีหลังถ้าเรามีไมค์ภายนอกเข้ามา พอพูดถึงสถานะเกี่ยวกับกล้องนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple เนี่ยจะมีกล้องอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือเครื่อง iMac กับเครื่อง MacBook นะครับ ส่วนเครื่องที่ไม่มีกล้องก็จะเป็นเครื่อง Mac mini กับ Mac Pro แล้วก็ผมเคยพูดในคลิปผมนะครับว่าเครื่อง MacBook Pro กับเครื่อง Mac Pro มันเป็นคนละเครื่องกัน ผมก็จะไม่พูดมากนะครับ ก็ถ้ามันไม่มีกล้องสถานะนี้มันก็ไม่มี ถ้าใครติดตั้งด้วยเครื่อง MacBook ประเภทต่างๆ แล้วก็ iMac มันก็จะมีสถานะนี้ขึ้นมา แล้วก็คลิกโอเคไปครับ ตอนนี้นะครับเครื่องของเรามีทั้งไมค์มีทั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ เครื่องของผมเป็นเครื่อง MacBook นะครับ ปี 2015 ก็จะใช้คำว่า MacBook เฉยๆ ถ้าเครื่องใครมีสถานะครบทั้ง 2 อย่างนี้เราก็พร้อมใช้โปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ เราก็คลิกที่ continue พอมาถึงหน้านี้นะครับ ใครเคยใช้ OBS ตัวธรรมดานะครับมาก่อนนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ผมจะคลิกที่ Skip สำหรับคนที่ติดตั้งด้วยเครื่อง MacBook แล้วก็เครื่อง iMac นะครับ มันก็จะมีสถานะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เราก็จะคลิก Skip ไปก่อนนะครับ มันก็จะให้เราเลือกธีมมีธีมมาให้ด้วยนะครับ เราก็ยังไม่เลือกตอนนี้นะครับ คลิก skip ไปก่อน เพราะว่าเราใส่ที่หลังได้ของพวกนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ผมก็จะปิดตัวคำแนะนำนี้ออกไปก่อน ใครเคยใช้ตัว OBS ธรรมดามาก่อนนะครับ หน้าต่างมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันอยู่คนละตำแหน่งแค่นั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการติดตั้ง Streamlabs OBS บนเครื่อง Mac กันตามโครงสร้างที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้ และคลิปหน้านะครับผมก็จะสอนแนะนำวิธีการใช้ โดยผมจะเอากล้องภายนอกเข้ามา ตามโครงสร้างนะครับควรจะเป็น switcher ถ้าเราจะใช้งานแบบจริง ๆ จังๆ แต่ตัว switcher มันราคาค่อนข้างสูง คลิปหน้าผมจะใช้ตัว Video Capture ซึ่งมันราคาถูกกว่ามาแนะนำใช้งานกันไปก่อน ก็รอชมในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ